เอาฝากฝังอีกสักหนึ่งคนนะคะ
ฝังเลยใช่ไหมครับ
ฝังด้วย
กราบสวัสดีครับ
ฝากไปฝังทีนะคะคนนี้
กราบสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านด้วยครับผม
เสียงคือรอแถวอะ
เสียงคือว่างเล่งแท้
เธอกับฉันเคยคิดเคยเคียงไกล เคยบอกฉัน ว่ารักที่เคยทำเคยยิ้มเคยหัวเราะด้วยกันทุกอย่าง สิ่งดีงาม
เอาเสียงรอก็คืองามมาเนี่ยพ่น
ที่เรามีร่วมกัน มาวันนี้เธอบอกฉันจะแยกจาก
หันไปโบกมือหน่อยอ่ะ
ด้วยเธอนั้นไม่พอใจ ที่ฉันเป็น และวันนี้ในหัวใจ สุดลำเค็ญ สิ่งที่เห็น ฉันเป็นกระเทยตัวหนึ่ง วอนฟ้า ช่วยบอกเธอให้ ทีว่าฉันนี้เสียน้ำตา ด้วยอาวรณ์ บอกว่าฉันรักเธออย่างแน่นอน อย่าตัดรอนฟ้าเอ้ยช่วยฉันที บอกฉันทีฟ้าเอ้ยฉันช้ำอก ที่ฉันเป็นตัวตลกผิดหรือไร เหตุไฉนจึงให้ความสุขผู้คนมากมายแต่ทำไม ฉันเองต้องเสียน้ำตา
กราบสวัสดีนะคะกราบสวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านด้วยนะคะกราบสวัสดีด้านนู้นด้วยค่ะกราบสวัสดีด้านนี้ด้วยนะคะขอให้
จ้า
โน่นน่ะ
กินให้อิ่มนะคะ พอกินอิ่มแล้วก็มาขอเพลงได้เลยนะคะ
เขาตกตะลึงในความงามอยู่ตอนเนี้ย
เพลงไหนร้อง จ้าสวยมากเลยค่ะสวยมากไปเผาทิ้งค่ะ
วอนฟ้า ช่วยบอกเธอให้ ทีว่าฉันนี้เสียน้ำตา ด้วยอาวรณ์ บอกว่าฉันรักเธออย่างแน่นอน อย่าตัดรอนฟ้าเอ้ยช่วยฉันที บอกฉันที ฟ้าเอ้ยฉันช้ำอก ที่ฉัน เป็นกระเทยตลกผิดหรือไร
ใช่
ภูมิใจอีหลีบ่เนี่ย
เหตุไฉนจึงให้ความสุข ผู้คนมากมายแต่ทำไม ฉันเองต้องเสียน้ำตา วอนฟ้า โปรดช่วยฉันที ตลกอย่างฉันนี้ รักเธอรักเธอ อย่าทิ้ง กัน
เอาวอนฟ้าเพิ่นว่า
ปาดร้องเพลงกระมวลเป็นหยังละ
วอนฟ้
ไม่หยัง
บ่เนี่ย
เป็นตะคิวเตี่ย
า
ฮะ
ตะคริวกินค่ะ
อิวอิวอ๋อ
โอ้
เหลือใจลายไปยังว่า
เป็นหยัง
เป็นหยังคือเหลือใจ
โอ้ยมาวังหันเนาะ
เออ
หลดชนกับเพื่อดำดำน้ำแหม
ว้ายมันเปลี่ยนไปได้อยู่วะ
อันอันอันนี้บ่ผิดที่รถนี่เนี่ยนะ
เป็นไป พิธียังคะ
ผิดที่อันนั้นละ
อ๋อ
บ่อยากเว้าซื่อๆดอก
จ้า
มันเสียว
เออบ่ต้องเว้าดอกไอ้เดี๋ยวจะไปเที่ยวฮ่องกงน้ำกัน
เออ ก็ก็ยังว่าอยู่
ไปโหลดสูสองคนนะ
จ้า บ่เป็นยังดอกเพื่อนครับเราเป็นคนรักเพื่อนฝูงเราก็มีอะไรเราก็ต้องแบ่งปันนะคะ
เออ สิไปน้ำกันเบิดอะไรได้วะเนี่ย
จ้า
โอ้ยเพื่อนนี่ซื้อได้บ่เป็นฝูงเลย
โอ้
ถ้าถ้าฝูงมันคือเป็ดน้อยบ่จ้า
เออ
บ่แล้วหมานี่แล้วเนาะ
เอาบ่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
บ่อยากร่วมหมู่ร่วมพวก
จ้า
ทักทายพี่สาวพี่ชายทั้งนี้มาจากบริษัทอะไรจ้าที่รัก
ครับ
อย่าจะเฝ้าว่าก็ได้จะขืนซะก่อนมันฮอน
พี่ชายเอ่อเกินไม่ทันเลยนะคะเดี๋ยวแค้นนะคะเดี๋ยวแค้น
จ้า
ทุบหลัง
เพราะเพราะว่าคนสวยคุยด้วยไงจ้า
อีลาเราไม่เหล่ากินได้ล่องมาถามไทยแล้วเบิ่งกันนะ
พี่จ๋า อิ่มไปเนาะ
แลนลูกแลน ไป
อ้ายจังสี่ละซอยซอยพี่น้องตั้งซอย
โอ้หนักไปแล้วได้ปะเนี่ย
นกแต่เต้บินความไปสังกะสีค่ะ
เออ ปาด
คอยเป็นเจ้าของอีผู้ใดสีก็ได้
โอ้ยบ่ห่วงแน่บ่หือ
ว้า
อันไหนก่อน
สร้างว่า
บ่ห่วงแน่บ่
บอจ้า
บ่ห่วงเลย
มาโอ้ยความมีแห้งบ่ได้ป่านี่ผู้ใดนะคะ
โอ้ ย
ระวังเด้อครับเดี๋ยวเบิ่งสันมันเนี่ยปะเนี่ย
ปัจจัยซีนี่ผมมีผู้ใดขาดได้ค่ะสวัสดีค่ะคนจ่ายตังค่ะ
บ่แม่นคนแบกกระสอบข้าวสารจะได้เบิ่งสันมัน
มันยังปัจจัยสี่นะ
ปัจจัยซีกับมีกินมีขี่มีสีมีนอนนี่แล้ว
โอ้มันมีกันโอ้ปัจจัยสี่แล้วอันนั้นเนาะ
อันนี้หัวหน้าใช่ไหมคะดูมีราศีสง่ามากเลยนะคะ
โอ้จับถือคนเลยได้นั่น
เหมาะที่จะเป็นผัวกระเทยมากเลยค่ะ
ว้าย
โอ้ยเนาะ
มาคนส่งนั่นเสร็จได้แล้วเนี่ย
จ้า
เห็นผู้ชายมาได้สิเอาเขาทำผัวเบิดที่นั่งนี่
ก็รุ่นนี้กอดอุ่นมากเลยนะคะ
โพ้นหน้า
สวัสดีพี่สาวค่
โอ้
เอ
ะ
ออยากได้ผัวเขาต้องเข้าหาเมียเขาก่อนนะลูก
เอ
เออใช่แล้วค่ะ
อ เบิ่งดีๆได้แหละเบิ่งดีๆได้นั่น
อิ่มมานานหรือยังคะ มา มามามาไม่โดนเมื่อกี้มาเมื่อกี้นี่แหละมาไม่โดนนะคะอ่า อ่าจากบริษัทอะไรคะ เอเพกเหรอคะ
อ๋อในบริษัทนี้คุ้นๆมากคือ
จ้า ผลิตเกี่ยวกับอะไรเหรอคะถุงยางอนามัยเหรอคะ
มันบ่มันแมนบ่ละบัดนี้ฮือ
เออพี่สาวพี่ชายเขามาบ่อยอยู่นะคะขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะชอบฟังเพลงอะไรไหมคะได้จัดให้เป็นพิเศษเลยค่ะ เพลงอีหยังจ้าขอมาได้เลยค่ะจ้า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 แอวลันปัดสิมาลันแต่ย่ำเว้นแท้
แอลลันปาดบอกท่านได้มีดนตรีเด้อจ้ะ
เอามักมักแนวนั่นทันทีตอนนี้
เปลี่ยนไม่ในเอื่อยจ้าบอกไม่ท่านมีดนตรีดนตรียังบ่ท่านได้เข้า
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะได้โต๊ะได้ที่นั่งแล้วย่างตักอาหารได้เลยค่ะ
นึกบ่ออกนอกจากเพลงเดียวเนาะแอวลันปัดสงสัยในชีวิตนี่คือมีแต่ฟังแต่เพลงเดียวนี่ล่ะคอยว่า
เอาแล้วก็สิแอลลันปัดอยู่ให้เรากินน้ำแดงอิ่มซะก่อน
ครับ
โอ้ อันนี้เมาน้ำแดงนะคะเพราะอยากลันลั่นเอวเร็วนะคะ คนอื่นล่ะคะมีเพลงเพลงเพลงพนะโอ้
เออ
สรุปอ่อยอ่อยผู้ชาย
ยว่า
บ่มีไผแย่งเว้าดอกป้าต้อยก็ได้
ได้ไหมเนี่ย
ดูนะคะดิฉันจะอ่อยผู้นะคะ
จ้า
อ่า เอวดีเนาะเอวดีเนาะ
เอวดีตัวมื้อเช้านี้นางเทียนอยู่
เห็นผู้ชายบ่ได้เลยบัดเนี่ย
มื้อเช้านั่งเทียนค่ะ
เออ
ค่ะเทียนจำพรรษาค่ะ
โอ้ยหาขวง
ปาดเอาต้นใหญ่ซะเด้อนี่แม่
พี่ชายชอบฟังเพลงอะไรเหรอคะ ขอแม่ขั้นบอกขอขอเจ้าเด็
เอาพอได้ทุกๆแนวเด้อพี่น้อง
พออย่างเว้น
ขอเงินค่ะ
เอา
นั่น
บ่ตรงตะลับเมตรฟาดพ่อพอออกข้อ
อายินดีต้อนรับด้วยนะคะคุณพี่สมาชิกใหม่
ชอบฟังเพลงอะไรเหรอคะ ยั่วยั่วเยค่ะยั่วเย
เอาสิได้ว่าเอาสิได้น้ำเขาว่าเอา
ตอนนี้ปรึกษาเพลงกันอยู่ถามพี่ชายเราดีกว่า
ครับ
ผัว ผัวที่รักค่ะชอบฟังเพลงอะไรคะ
ถามเบิ่ง
เออเอา
เพลงอะไรก็ได้ค่ะผัวบอกว่าเพลงอะไรก็ได้จัดเลยค่ะขอพระคุยค่ะ
เอา เพลงอะไรก็ได้แล้วแต่สูจะร้องให้ฟัง
โอ้ขอบพระคุณค่ะ นี่ไม่ขอเพลงมาแต่ว่าให้ตับมานะคะ
เออดีอ่ะได้รางวัลเออ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นหยังละบัดเนี่ย
ถูกยัดค่ะ
ปาดอัดเสียงแบบนั้นเลยสติ
ถูกถูกยัดเข้ากระสอบทรายแล้วก็เตะค่ะ
โอ้เป็นตายกแบบนั้นนั่น
ขอบคุณนะคะขอเพลงไป
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ได้เรื่อยๆ
ด้วย
หลายๆ
นะจ๊ะ
นะค
ครับผม
พี่ชายค่ะ
ะ บริษัทเอเทคนะคะ
ค่ะ
ให้มายี่สิบบาทใช่ไหมคะขอให้ได้โบนัสนะคะยี่สิบล้านเลยเนาะ
ขอให้คืนไปยี่สิบสิบล้าน ค่ะ
เพลงหยังครับ
อ่าเพลงไหนก็ได้ค่ะ
อ่า
ตามตามใจนักร้องค่ะ
เอาไหม
อ่าแล้วฝั่งนี้ละจ้าด้านหน้าจ้า โต๊ะใหญ่ๆโต๊ะครอบครัวลูกเจ้าขึ้นดกแต่เย้ย
อ่าเล่ามา
เจ้าไม่ได้เหตุการณ์เหตุงานเอาไว้แล้วฉี่กันอย่างเดียวบอกเย้ย
ว้า
แม่นละว่าแม่นระวังสิล่ะเธอมีคือฉันบอ
กำลังยังดี